พห้วยยอดนะคะจังหวัดตรังจับโจรขโมยตะภาพวัดไปค่ะ
อืม
ตะภาพพิการด้วยนะ
โอ้
เขาบอกว่าเขาเป็นหนี้ก็เลยขโมยตะภาพเพื่อไปขายร้านอาหารได้ตังมาก็ไปใช้หนี้ร้านชำมากราบหลวงพ่อเลยขอขมา
โอ้โอ้ขอขมา
กรรมที่กระผมได้ทำลงไป คือขโมยปลาในเขตอภัยทานนะคะห้ามตกปลา เอาปลาไปไม่พอเอาตะภาพไปด้วย
อืม
ตะภาพนี่อยู่ในบ่อค่ะของวัด
เขตพยาทานอะเนาะ
จริงจริงๆสัตว์พวกนี้ห้ามจับเลยนะคะเขามาปล่อยค่ะเพื่อให้มันมีชีวิตอยู่รอดจนสิ้นอายุไขมันเนี่ยขอขมานู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายแล้วลักทรัพย์ยอมความไม่ได้นะคะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายละกันชื่อว่าธีดาเดชานนท์อายุ 43 กราบพระสมุกกฤษดาเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเจ้าวาดวัดห้วยยอดค่ะพาไปดูจุดที่ขโมยแล้วกันนี่บ่อน้ำนี้ไปจับปลามาก่อนปลาช่อนค่ะเอาปลาช่อน1ตัวของทางวัดไปน่าจะไปกินเองมั้งแล้วนี่บ่อนี้เขาเลี้ยงตะภาพไว้เป็นตะภาพพิการซึ่งชาวบ้านเอามาปล่อยเพราะมันพิการแล้วอยู่ตรงนี้10
อืม
ปีแล้ว สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะนายธีดานี่แหละ นี่ทำแผนอุ้มตะภาพออกไปเลยนะคะหน้าตาเฉย ถามเขาหน่อยธีดาเอาไปแล้วเอาไปไหนฟังดูค่ะ
ซึ่งพาไปไหนครับตอนนั้นทีนี้พอหลังจากเอาไป
ป่าไปบ้านก็ป่าไปกั้งไว้
อ่า
พอแล้วถึงเขาก็จะเอา บอกให้เขา
บอกค่าย
ครับ
ได้ตัวกี่บาทครับ
รถต้องพันครับ
ตัว2,000 บาท
ครับผม
ซึ่งเบียร์เราไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวใจกับที่ร้านกาที่เกิดที่เขานั่นนะยิ้มก็มาใจก่อนนั่นนะ
หมดเลยไหมมา2,000
มันก็ไม่วัดเดือดร้อนบ่อยคือของเกี่ยวกับเลยป้าไว้ใจเนี่ย
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยก้าวมา
ไม่เคยครับไม่
หลักในวัดบ้างไหมครับ
ครับไม่เคยครับ
แต่จริงๆขายไปเอาใช้หนี้ร้านชำไม่พอเหลือตังค์เนาะ ซื้อยาค่ะ
อืม
ไม่ใช่ยาพารานะคะ
อืมอืม
ยาเสพติด
อ๋อ
โอ้ตรวจฉี่ล่าสุดฉี่ม่วงด้วยนะคะ
อ้าว
โดนข้อหาลักทรัพย์กลางคืนแล้วก็เสพยาค่ะส่วนหลวงพ่อเองก็อโหสิกรรมให้นะคะแต่ก็สงสารตาภาพเนาะสุดท้ายชีวิตมันก็ไม่รอดค่ะ ชาวบ้านนี่โกรธแค้นมากที่ตาธีดานี่นะมาขโมยตาภาพที่พิการแล้วก็เลี้ยงอยู่ในวัดไปสาปแช่งกันยกใหญ่เลยนะคะ
อืม นี่เกิดขึ้น
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง